ครับ สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ Ducati เก้าห้าเก้า Panigale นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สภาพโดยรอบนะครับ เอกสารทะเบียนแท้นะครับ โอนทุกขนส่ง book service คู่มือครบนะครับ อันนี้สภาพชุดสีนะครับ สวยๆครับ สภาพตำหนิน้อยมากครับคันนี้ ครับเครื่องใสๆครับ มี quick shifter ครับจากโรงงานนะครับ ท่อครับท่อแต่งนะครับของ Akrapovic นะครับ เป็นตรงรุ่นของ Ducati นะครับ คันนี้เป็นท่อกองกล่องนะครับ อันนี้เปื้อนนะครับอันนี้เป็นฝุ่นนะครับ คันนี้ได้ท่อไปก็คุ้มมากเลยครับ มีของแต่งด้านท้ายนะครับ เป็นไฟเลี้ยวด้านท้ายนะครับ ยางหน้าหลัง Pirelli นะครับ Rosso Corsa ทูนะครับ ดอกหน้าหลังเต็มๆครับ ยางปี สิบเก้า นะครับ ภาษีพรบเต็มนะครับ ภาพชุดสีโดยรอบครับ สียังสวยๆนะครับ ชุดสีฉ่ำมากนะครับ สีสวยมาก กันรอยนะครับ ถังนะครับ มีสปูนนะครับ สปูนครับ ก็มีชิวหน้านะครับ คันนี้ชิวหน้าเป็นของยี่ห้อบัคนะครับ แล้วก็อุดกระจก อาร์ แอนด์ จี นะครับ แล้วก็มีกาดหม้อน้ำ อาร์ เอ็น จี นะครับ กาดออยนะครับ คันนี้ได้ความสดนะครับ สีสวยๆครับ ปั๊มบนปั๊มล่างแบมโบ้จากโรงงานเลยนะครับ เบรกหนึบๆนะครับ ความมั่นใจเต็มร้อยนะครับ ครับ ภาพโดยรอบนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ อันนี้เป็นกระสบัดเบอร์ลินจากโรงงานนะครับ กุญแจมีให้สองดอกนะครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ไมล์วิ่งมาเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับ โหมดปรับได้ปกตินะครับ มี Rake Sport นะครับ Wet นะครับ ตามการใช้งานครับ Rake แรงสุดนะครับ สปอร์ตกลางนะครับ Wet ใช้ขี่ในพื้นถนนเปียกหรือขี่ในเมืองนะครับ ไม่ใช้รอบสูง ครับ สามารถปรับโหมดปรับความละเอียดได้หมดนะครับ มีไฟ เอ บี เอส ไฟ ตรงนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เวลาออกตัวก็ดับปกตินะครับ มี อุณหภูมินะครับ รอยเย็นนะครับ อุณหภูมิภายนอกนะครับ วัดรอบนะครับ ปกตินะครับ ระบบไฟปกติครับ ไฟหน้าไฟหลังแต่ออกหมดนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ ตามสไตล์ Ducati นะครับ ฟังรอบ เอามานี้นะครับ ระบบไฟนะครับ ไฟ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ปกตินะครับ แต่นะครับปกตินะครับ ความร้อนปกตินะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเคนะครับ ตำหนิมีตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นรอยแตกตรงนี้นะครับเกิดจาก ใช้เครื่องขัดนะครับ เครื่องขัดแล้วก็มันขัดแล้วมันโดนแรงเกินไปนะครับมันก็เลยแตก ร่อนตรงนี้นะครับไม่มีผลกับการใช้งานครับตำหนินิดเดียวครับ มีแค่ตรงนี้นะครับตำหนิ นอกนั้นก็สวยๆนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หก สี่ หก เจ็ด ห้านะครับ Facebook James Wolf Rider นะครับ โอเคนะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์เครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับจ่ายแค่ค่าดำเนินการไฟแนนซ์ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ยื่นเอกสารเช็คเครดิตไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ โอเคนะครับสอบถามเข้ามาได้ครับขอบคุณมากครับ